สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจฟ้าสิมากินมาม่าเกาหลีค่ะ อันนี้เดี๋ยวหันผิดด้านมาม่าเกาหลีจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแบบเผ็ดเผ็ดอีหลีเด้อค่ะเด้อ อันนี้แบบเผ็ดมากเลยเผ็ดอีหลีอีหลอเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจฟ้าจะมาลองเฮ็ดลองเบิ่งลองกินลองเบิ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะกินแบบเผ็ดเผ็ดให้เบิ่งเลยค่ะ อันนี้เห็นบ่คะเนี่ย เขาบอกว่ามาม่าเกาหลีแบบเผ็ดเลยนะคะ โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวลองกันเบิ้งเนาะค่ะเนาะลองเบิ้งค่ะลองกันเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้งลองเบิ้งมาเด้อผู้ใดสิเผ็ดนะอ่าเจฟ้าอยากกินเผ็ดเผ็ดกับเจฟ้าไอ้กันใจกันใจเผ็ดสุดๆนะคะ อันนี้แบบว่าเผ็ดสุดๆเลยนี่นะคะ แบบว่าเผ็ดมากเลยนะคะ อันนี้เผ็ดมากมากเผ็ดอีหลีนี่แหละจ้า เผ็ดอีหลีนี่นะคะ ออกมาและรูปแบบก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจ้าฟ้าจะลองนี่นะคะ จะลองเอาน้ำร้อนใส่นะ แบบร้อนๆเลยนี่ ว้าวฟ้าวว้าว รูปแบบมันจะออกมาเป็นยังไงเอ่ยหาเบิงเด้อจะเด้อว้าวโอ้โห ต้องหักก่อนนะคะ มันไม่หักไม่ได้นี่โอ้โหตายแน่ๆตายแน่ๆเจฟ้าตายแน่ๆเพราะว่ามันเป็นแบบว่าเผ็ดอีหลีอีหลอเด้อพี่น้อง เผ็ดมากเลย เผ็ดมาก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  ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รอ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 นะจ๊ะ รอจ้า ค่ะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ลวกเสร็จแล้วเด้อจะเด้อบาทที่นี่นี่ลวกออกมาเส้นเพื่อก็จะเป็นแบบนี้จ้ะจะเป็นแบบนี้จ้ะจะเป็นแบบนี้แล้วจะเด้อนี่ค่ะมาม่าเจฟ้าลวกเรียบร้อยแล้ว มาม่าเกาหลี แบบเผ็ดค่ะเผ็ดอีหลีแล้วจะเด้อเห็นเด็กน้อยเขานะคะเฮ็ดกินลองเบิ่งนะ น้ำลายไหล น้ำลายไหลจ้านี่นะคะ ว่ามันจะเผ็ดสู้ซ่าแบบไหนก็คอยดู คอยเบิงถาเบิงจ้ะถาเบิงเด้อจ้ะเด้อถาเบิงถาเบิงจ้า นี่จ้ะจ้ะอื้อหือตาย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 เผ็ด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 เป็นว่าเผ็ดอีหลีแล้วจ้ะเด้อเกาหลีมาม่าเกาหลีจ้ะ คลุกเคล้าเข้าหากันนะคะ คลุกเคล้าเข้าหากันจ้ะ แล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนคอยเบิ่งคอยเบิ่งนะจ๊ะ อ่าถ้าติดตามถ้าติดตามจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เจ๊ฟ้าไปซื้อปกติมันจะอยู่ที่ราคาสี่สิบเก้าบาท อยู่โลตัสเอ็กเพรส เอ็กเพรสนะจ๊ะ วันนี้เหลือสามสิบแปดบาทจ้ะก็เลยซื้อมาให้ลูกสาว ก็เลยแม่อร่อยมากิน ห่อหนึ่งกินหลายบดีเด้อนะคะเสียสุขภาพนะจ๊ะเพราะว่ามันเผ็ดมากเผ็ดอีหลีค่ะอันนี้เผ็ดอีหลีแต่ว่า ไว้น้ำลายไหลมารีวิวค่ะอันนี้นะคะเนาะตามเทรนนะคะอย่าให้มันตกเทรนนะ อันไหนที่แบบว่าเขาฮิตฮิตกัน เขาก็เอามากินปกติเขาบอกว่าขั้นตัดเผ็ดก็คือกินหมักมะระลงไปแต่เจ๊ฟ้าไม่ชอบ ไม่ชอบมะระนะจ๊ะไม่ชอบมะระนะคะมะระมาขมๆมาหมากยังไงขมๆนะเจ๊ฟ้าบ่มักกินนะคะ ก็เลยไม่เป็นไร อ่ากินเลยจ้ะเผ็ดกระย่างมัน นะคะ นี่โอ้โห มาจ้ามาพี่น้องมากินน้ำกันจ้านี่แหละ นี่ค่ะนี่โอ้โห เริ่มนะคะ กินน้ำก่อนก่อนเด้อกินน้ำสักก่อน พร้อมค่ะเจ๊ฟ้าพร้อมเด้อค่ะเด้อพร้อมกินแล้วค่ะ อือหือไอไปก่อนเด้อ <coughs> อืมไอไปแล้วค่ะไอไปแล้ว นี่แหละค่ะตาเบอร์เดี๋ยวนะไม่ถนัดข้างนี้ บริเอาไม้ตะเขียบจ้ะ ก็คือ มันยาวหลายมันสีอัน กัดบ่ได้ เฮ็ดฟันใหม่มันมัน กัดยากได้ก็เสียมามาก็บ่อยากขาดพุ่นได้ นี่แหละจ้านะจ้านะจ้าเดี๋ยวจะกินให้ดูค่ะ ลุ่นซอยกันเด้อพี่น้องเด้อมาลุ่นซอยกัน ลุ้นช่วยกันว่าเจ๊ฟ้าจะกินได้ไหมจะกินเผ็ดแต่เบอร์บออ่าลอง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 จะลอง ปั๊บเส้นขึ้นยาวแท้บ่ได้เอาไม้ตะเกียบมานำ อืม อืม เผ็ดค่ะ โอ้โหเผ็ดแฮง เผ็ดอีหลีแล้วค่ะเด้อ ว่าตำบักหุ่งเผ็ดแล้ว ยังบ่สู้อันนี้อยู่ค่ะ สามสิบแปดบาท สิได้ไปซื้อยาแก้กระเพาะแน่นอนแล้วเนี่ย อื้อหือ เผ็ดมากเลยค่ะ ไหวบ่ ไหวนะ โอ้โห น้ำมูกออกค่ะน้ำมูกออก อ๋อ ว่าตำบักหุ่งเผ็ดแต่เด้อนี่เด้อยังบ่สู้บะหมี่เกาหลี อืม บอกเลยค่ะ พี่น้อง พี่น้องเอ้ยเกือบบ่เบิด โอ้ย โอ้ยจังซี่ล่ะค่ะบ่มีความบรรยายบ่มีอีหยังที่จะบรรยายออกไป บอกได้ว่า เฮ็ดได้ไดลูกเต้าเฮาเขาก็กินได้ ลูกนะซื้อมากินตลอดค่ะ แม่ก็เลยลองไปซื้อกินลองเบิ่งลักกินของลูกค่ะซื้อมาให้ลูกเลยอะ เบิ่งคักๆค่ะ น้ำตาออก น้ำตาออกอีหลีพี่น้องเลย เอ้ย มาเด้อเพื่อกินแล้วเบิ่งกระดาษทิชชู่ค่ะอุ้ย เอาค่ะนี่ค่ะอืม แบบว่าตัดต่อเลยเอาแบบตามนี้แหละค่ะ โอ้ยฝากติดตามฝากกด subscribe เอ่อฝากติดตามฝากกดกระดิ่ง subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าด้วยเด้อบ่ไหวแล้วค่ะ โอ้ยเผ็ดแห้งเลยค่ะ ปาก ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ